e350e AMG นะคะ ที่เรียกได้ว่าออปชันคือเต็มมากๆ และเลขไมล์นี่คือน้อยมากนะคะ แต่ถนนมาเพียงแค่ 20,000 กิโลเท่านั้น ด้านหลังนะคะ นอกจากจะมีไฟท้ายที่เรียกว่า โอ้โห โฉบเฉี่ยวด้วยเส้นของไฟเบอร์ออปติกนะคะ สีแดงตัดกับบอดี้รถสีดำได้หล่อมากๆ แถมฝาท้ายของเขาเนี่ยยังเป็นฝาท้ายไฟฟ้าที่มีออปชั่นแบบดีมากๆเลยก็คือสามารถถือตัวกุญแจไว้นะคะ เตะโป๊ะแล้วเขาก็เปิดแวบขึ้นมาเองนะคะ วัสดุสุดแสนพรีเมียมที่มาล้อมโอบรอบตัวเราไว้นะคะทุกคนทั้งหนัง Nappa ที่เบาะที่พวงมาลัย ทั้งตัวคอนโซลด้านบนที่เป็นหนังทั้งหมดค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Benz Motor Mall ที่รักและคิดถึงมาก ๆ เลยนะคะคิดถึงจริง ๆ เลยนะ อาทิตย์ที่แล้วนะคะ เน้งแวบไปเที่ยวญี่ปุ่นมา 10 วันนะคะทุกคน คิดถึงทุกคนมาก แล้วก็มีน้องแนนชูนะคะ มาไลฟ์รีวิวแทน แล้วคือจากจะบอกว่าแบบปังมากจริงนะ คือเน้งจะเลิกไลฟ์แล้วนะ เพราะว่าน้องแนนชูไลฟ์3คัน ไปแล้ว 3 คัน ไม่ว่าจะเป็นมินินะคะ ตัว John Cooper Works ที่วิ่งหลักพันกิโล คันนี้ก็หายากมาก ไปเลยภายใน 24 ชั่วโมงนะคะ รวมถึงตัว CLS ที่วิ่ง 20,000 กิโล ก็ต้องไปอีกนะ รวมถึง GLA 200 ด้วยนะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านมากที่มาอุดหนุนในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ในตอนที่เน้งไม่อยู่นะคะ ไปเที่ยวญี่ปุ่น ส่วนใครที่อยากติดตามนะคะ คลิปที่เน้งไปกินแหลกที่ญี่ปุ่นก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจส่วนตัว Facebook เหน่งเน่งเหน่งเน่งหรือ IG เหน่งเน่งทีดาได้นะคะ และเปิดสัปดาห์ใหม่นะคะ กลับมาไทยเรียบร้อยแล้วก็ต้องหารถเด็ดๆ สดๆนะคะ มาให้ทุกคนอีกแน่นอนค่ะ ไม่พลาดไม่ให้เสียชื่อ CEO ของ Benz Motor Mall มาเองนะคะ คันนี้ค่ะเป็น e350e AMG นะคะ ที่เรียกได้ว่าออปชันคือเต็มมากๆ และเลขไมล์นี่คือน้อยมากนะคะ แต่ถนนมาเพียงแค่ 20,000 กิโลเท่านั้น สภาพเหมือนรถใหม่เลยทีเดียวนะคะ แล้วเขาก็มาด้วยเครื่องยนต์ที่แรงอลังการมาก ทั้งเครื่องยนต์เบนซินและก็ตัว plug-in hybrid เสียบชาร์จได้นะคะ 2 แรงเสริมพลังเข้าด้วยกันแถมราคานี่คือขึ้นต้นในเลขหนึ่งฮะ e-class W213 วิ่ง 20,000 โล ขึ้นต้นด้วยเลขหนึ่งฟังไม่ผิดค่ะทุกคนเพียง 1.99 ล้านบาท คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ขับแล้วสวยรวยหล่อเลิศนะคะ ใช้เงินแค่1ล้าน99 จะน่าใช้แค่ไหนไปชมรีวิวพร้อมๆกันเลยค่ะ อย่างที่หลายๆคนเนี่ยจะจับทาง Benz Thailand เขาถูกเลยนะคะว่า เขาว่าอยากขายรถ plug-in เขาก็เลยใส่ออปชันนะคะมาให้เยอะๆ รัวๆนะคะ คันนี้เนี่ยก็คือท็อปสุดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่ง AMG Sport Package รอบคันแบบเต็มๆ คือหล่อทุกอณูไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้ากันชนหลัง สเกิร์ตข้างนะคะ เป็นไฟหน้าตัวท็อปสุด multi-beam ที่มีความเปิดสตาร์ทเครื่องแล้วมันจะกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกนะมาทักทายเราสักนิดนึงนะคะ ชุดแต่งหล่อๆ ด้านบนยังมาพร้อมกับหลังคาแก้ว panoramic roof บานใหญ่อลังการนะคะแถมมือจับประตูสี่ข้าง ก็ยังมาพร้อมกับตัว Keyless Go อีกด้วย เรียกได้ว่าออปชันใด ๆ ที่อัจฉริยะนะคะ แล้วก็สวยงามอร่ามแท้นี่ก็คืออัดมาเต็มกันทั้งหมดเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างหลังกันว่าสวยงามสปอร์ตแล้วก็ใส่ของได้เยอะขนาดไหนนะคะ ด้านหลังนะคะ นอกจากจะมีไฟท้ายที่เรียกว่า โอ้โห โฉบเฉี่ยวด้วยเส้นของไฟเบอร์ออปติกนะคะ สีแดงตัดกับบอดี้รถสีดำได้หล่อมากๆ แถมฝาท้ายของเขาเนี่ยยังเป็นฝาท้ายไฟฟ้าที่มีออปชั่นแบบดีมากๆเลยก็คือสามารถถือตัวกุญแจไว้นะคะ เตะโป๊ะแล้วเขาก็เปิดแวบขึ้นมาเองนะคะ แต่วันนี้กุญแจอยู่ในรถนะคะ เราก็เลยจะเป็นการโชว์ฝาท้ายไฟฟ้า พอเปิดขึ้นไปมีพื้นที่ใส่ของอันกว้างใหญ่เท่านั้นไม่พอนะคะ ยังมาพร้อมกับตัว charger เนื่องจากคันนี้เนี่ยเป็น plug in นะคะ hybrid นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ car charger นี้นะคะ เสียบกับไฟบ้านของเราได้เลย แล้วก็สามารถที่จะวิ่งได้ range ถึง 30 กว่ากิโลเมตรด้วยกันนะคะ นอกจากนั้นค่ะ ใส่ของได้เยอะไม่พอเรายังสามารถที่จะปลดสลักทางด้านหลังง่าย ๆ แบบนี้นะคะ แล้วก็พับเบาะลงไป ใส่ของได้ยาวไปจนถึงหลังเบาะคนขับเลยทีเดียว เรียกได้ว่าซื้อรถคันเดียวได้ทั้ง feeling ของรถผู้บริหาร รถครอบครัวไปจนถึงรถขนของได้ในเวลาที่เราต้องการอีกด้วยค่ะ ปิดฝาท้ายไฟฟ้านะคะ ลงมาสวยๆ งามๆ แบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเน็กจะพาไปดูออปชันอันแสนล้ำเหมือนนั่งยานอวกาศ แล้วก็สุดแสนอัจฉริยะภายในกันนะคะ ก่อนที่จะเข้าเนี่ยอยากขอชี้ให้ดูออปชันรอบๆอีกสักนิดนึงก็คือบริเวณใต้ของกระจกมองข้างนะคะ เขาก็จะมีกล้องนะคะ ทั้งขวาซ้ายหน้าหลังเพื่อสร้างเป็นรูปภาพ 360 องศา แล้วทำให้รถเนี่ยมันเข้าใจสิ่งกีดขวางและสิ่งแวดล้อมของตัวรถเนี่ยได้เนี่ยคล้ายกับความเข้าใจของมนุษย์นะมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปโชว์กันอีกทีข้างใน เข้าออกก็คือใช้ Keyless Go ได้เลย ไม่ต้องหยิบกุญแจนะคะ โอ้โห ทุกคนค่ะ 20,000 กิโลก็แบบนี้แหละนะ คืออยากจะขายมาก 2 ล้านกว่านะ แต่ว่าด้วยความรักลูกค้านะคะ เราก็ต้องตั้งราคาให้มันดีนิดหนึ่งนะคะ1ล้าน99เท่านั้น นี่คือสิ่งที่คุณจะได้เป็นเจ้าของนะคะ ภายในของ e-class W213 ต้องยอมรับจริงๆว่าสวยโดดเด่น สวยไม่เกรงใจใคร สวยตะโกนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปทรงของเบาะที่มีความแบบโค้งเว้าแบบ มีเส้นกราฟิกสุดๆ นอกจากนั้นวัสดุที่เขาใช้ทั้งคันนี่คือพรีเมียมมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวเบาะที่ใช้หนัง Nappa ทั้งคัน ซึ่งปกติแล้วเนี่ย ใน Luxury Car เนี่ยเขาจะใช้หนัง Nappa เฉพาะบางส่วน เช่น พวงมาลัย หัวเกียร์อะไรเงี้ยที่เป็นที่ที่เราแบบจับบ่อยๆ ลูบบ่อยๆนะคะ หรือจะต้องเป็นแบบซุปเปอร์คาร์ไฮเปอร์คาร์ถึงจะได้มีการใช้วัสดุอย่าง Nappa แบบเยอะๆนะคะ เพราะว่าหนัง Nappa เป็นหนังไม่มี grain แล้วมันก็มีต้นทุนที่แพงนะคะ แต่สำหรับ e-class W213 นี่คือจัดเต็มคือใส่ไปทั้งตัวเลย เป็น Nappa ทั้งหมดเลย และในส่วนของ trim นะคะก็จะเป็น Kevlar ที่การใช้การถักทอนะคะของเส้นโลหะ แล้วเคลือบวัสดุมันวาวเหมือนกระแสน้ำเอาไว้ โอ้โห ทุกอย่างมันช่างลงตัวมากๆ คุณจะได้สิ่งเหล่านี้ก็คือเป็น AMG ตัวท็อปเท่านั้น เดี๋ยวลงไปนั่งนี่จะจับพวงมาลัย AMG พวงนี้เหมือนเป็นตัวแทนกับทุกคนที่ดูอยู่ทางบ้านเลยค่ะ เข้าไปนั่งกันเลยนะคะ นอกเหนือจากวัสดุสุดแสนพรีเมียมที่มันล้อมโอบรอบตัวเราไว้นะคะทุกคน ทั้งหนัง Nappa ที่เบาะที่พวงมาลัย ทั้งตัวคอนโซลด้านบนที่เป็นหนังทั้งหมดค่ะทุกคน นี่เป็นหนังทั้งหมดเลย แล้วก็ใช้ด้ายสีขาวเย็บหรูหรามากๆนะคะ แล้วภายในคอนโซลนะคะเป็นโอ้โห สวย คือยิ่งนั่งข้างในยิ่งสวย มองขึ้นไปเห็นหลังคาแก้ว Panoramic Roof Feeling มันใช่มากๆ แล้วตรงนี้เป็น Kevlar ตรงกลางเป็นลายไม้ Black Piano สีดำที่แบบ Feeling คือมันใช่ มันสวย มันอินมากๆนะคะ นอกเหนือจากนั้นค่ะพวงมาลัย AMG ที่มี Touch นะคะ อยู่ทั้งทางซ้ายทางขวานะ จะเห็นว่าเมื่อเน้นกดนะคะ เลื่อน Touch แค่สัมผัสลูบๆนะคะ ที่ตัว Touch เนี่ยมันก็จะเป็นการควบคุมจอ เราจะเห็นว่า Screen Experience ของ W213 นี่คือดีมาก แล้วก็เป็นต้นแบบให้กับ Benz ใน Generation ปัจจุบันเลยนะคะ ทั้งตัวจอกลางแล้วก็จอแดชบอร์ดของคนขับที่มีขนาดถึง 12.3 นิ้วด้วยกัน แล้วก็สามารถที่จะควบคุมได้นะ ทั้งการใช้นี่หรือว่านี่ก็ได้ หรือว่า Touch ผ่านตัวนี้ก็สามารถทำได้นะคะ ตัวจอของเขาเนี่ยเต็มเปี่ยมไปด้วยออปชันล้ำสมัยไม่ว่าจะเป็น Navigator นะคะ ที่เป็นเวอร์ชั่นรุ่นใหม่แบบ 3 มิตินะ เดี๋ยวนี้จะเปิดให้ดูนะคะทุกคน ปึ๊บ ฟึบนะคะ นี่นะคะ Navigator แบบซูมเข้าซูมออกแบบดูล้ำสมัยมากๆนะคะ หรือว่าจะเป็นฟังก์ชันอื่นๆนะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งการเชื่อมต่อนะคะ มือถือของเราโดยที่ไม่ใช่เพียงการต่อแค่บลูทูธซึ่งอันนั้นคือทำได้อยู่แล้วนะคะ แต่เป็นการต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto เพียงแค่เราเสียบสาย USB เข้าไปนะคะ แอปต่างๆที่รองรับ Apple CarPlay ก็จะ เด้งจากมือถือเราไปปรากฏบนรถได้เลย รวมถึงตัวหน้าจอตรงนี้เนี่ยมันยังทำหน้าที่เสมือน iPad เครื่องหนึ่งสามารถที่จะตั้งให้เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตได้ แล้วก็สามารถที่จะเข้าเน็ต เข้าใช้เป็นเว็บเบราว์เซอร์นะคะ แล้วก็เข้าเว็บไซต์อะไรต่างๆ ก็คือสามารถที่จะเข้าได้ทั้งหมดเลยนั่นเองค่ะ นอกจากนั้นนะการตั้งค่าของตัวรถรุ่นนี้เนี่ยเขายังมาแบบละเอียดมากๆนะคะ ไม่ใช่แค่มาถึงปรับเบาะไฟฟ้าแล้วจบนะคะ Ambient Light เองปรับได้ถึง 64 สีนะคะ สามารถ Customize ตามอย่างที่เราชอบได้นะคะ ระบบการขับขี่เนี่ยเลือกได้หลายแบบมากนะคะ ที่เราเรียกกันว่า Dynamic Select นะคะ ซึ่งสามารถที่จะ config ได้เลยนะคะว่าเครื่องยนต์เราต้องการแบบไหน Sport หรือ Comfort นะคะ ช่วงล่างต้องการนิ่มๆนะ แต่พวงมาลัยอ่ะชอบ เบาๆ หรืออาจจะชอบหนักๆ เครื่องแรงๆ แต่ต้องการช่วงล่างนิ่มอ่ะส่วนต่างๆเนี่ย drive นะคะ ช่วงล่าง พวงมาลัย สามารถที่จะ customize แยกกันได้ทั้ง 3 ส่วน เรียกได้ว่าทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยเพื่อ driving experience หรือประสบการณ์ในการขับขี่ที่สุดยอดมากๆ นั่นเองนะคะ นอกจากจะสะดวกหรูหราประหยัดน้ำมันมาก ๆ เพราะมีตัว plug-in hybrid มาช่วยแล้วเนี่ยใครที่ไม่อยากเติมน้ำมัน ไม่อยากญาติดีกับปั๊มน้ำมันอีกเลย กลับบ้านชาร์จ ไปถึงบริษัทชาร์จนะคะ ได้range 30 กว่าโลนะคะ ก็ไม่ต้องเติมน้ำมันเลยนะคะ ก็สามารถที่จะทำได้ แต่ในขณะเดียวกันบางคนก็บอกว่า เฮ้ย เมืองไทยเนี่ยคุณเน้งแบบ charging station มันยังไม่มี coverage ที่ดีพอนะ ก็สามารถที่จะมีถังน้ำมันไว้ด้วยนะคะ เติมน้ำมันให้เต็มถัง คราวนี้ก็คือเที่ยวได้ยาวๆนะขับไปไหนไกลๆ ไม่ต้อง plan ไม่ต้องเข้าแอปหาจุดเติมอะไรต่างๆ ก็คือคันเดียวได้ทั้ง 2 ระบบเลยนั่นเองค่ะ ข้างหน้าเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันบ้างว่านั่งสบายขนาดไหนสมศักดิ์ศรีกับความเป็น e-class รุ่นท็อปค่ะ ข้างหลังนะคะก็จะมีความกว้างขวางมาก ไม่ว่าจะเป็น leg room head room แล้วด้านหลังก็สามารถที่จะมองหลังคาแก้ว panoramic roof ได้แบบเต็มรูปแบบนะคะ ในส่วนของระบบ Entertainment ก็คือมาเต็มมีลำโพง Burmester เป็นของตัวเองทั้งด้านหลังแล้วก็ด้านหน้า เรียกได้ว่าฟังเพลงจากในมือถือเนี่ยผ่านลำโพงได้คือฟินมากๆนะคะ นอกจากนั่งสบายแล้วมีแอร์หลังที่สามารถจะปรับอุณหภูมิได้นะคะ เพราะคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับ Luxury Climate Control ด้านหน้าเนี่ย2โซน ด้านหลังอีก 1 โซน ก็คือทั้งหมดเป็น Trial Zone ไปเลย 3 โซนอุณหภูมินะคะ นอกจากนั้นใครร้อนนะคะ ปิดม่านนะคะ ปิดม่านด้านบน หรือว่าจะพับเบาะหลังลงใส่ของยาวๆก็ทำได้นะคะ เดี๋ยวใส่ภาพไว้ให้เลยว่าสามารถพับแล้วก็ใส่ของได้ยาวๆเลิศๆฟินๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นเจ้าของประสบการณ์การขับขี่ที่สุดหรูหรา เครื่องแรงและประหยัดน้ำมันแบบนี้กับเลขไมล์ 20,000 กว่ากิโลค่ะ กับรถ Pre-loved Vehicle อย่าง e350e AMG คันนี้ ได้ในราคาเพียง 1.99 ล้านบาท โอ้แม่เจ้า e-class 213 วิ่ง 20,000 ขึ้นต้นด้วยเลข 1 อยากจะกรี๊ดกรี๊ดดัง ๆ นะคะ ไปเร็วแน่นอนคันนี้ค่ะ ติดต่อเข้ามาหาเราได้เลย add ไลน์ Official คลิกลิงก์ที่ใส่ไว้ให้ด้านล่าง หรือโทร 092-924-5641 ได้เลยนะคะ และถ้าหากโทรมาแล้ว อุ๊ยทำไมรถคันนี้ไปเร็วจัง บอกเลยค่ะ เคล็ดลับคือกดเข้าร่วมกลุ่ม Line Open Chat ในนั้นจะมีอัปเดตสต็อกรถเข้าใหม่ ก่อนไลฟ์สดทำให้คนที่อยู่ในกลุ่ม Open Chat ได้เห็น โอ้โห ว่าแล้วก็มีเสียงเลยนะคะ ได้เห็นก่อนคนที่อยู่ใน Facebook และ YouTube นั่นเองนะคะ ก็กดเข้าร่วมไปได้เลยค่ะ วันนี้เน่งเน้ง CEO ของ Benz Motor Mall ต้องลาทุกคนไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่นๆ ได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ แล้วอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ